Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำหมอนอิงรูปดอกไม้กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาก็จะใช้ผ้าคัตตอนทีซีในส่วนของกลีบดอกไม้ค่ะ ส่วนของเกสรตรงกลางนะคะ ตาใช้เป็นผ้าคัตตอนร้อยค่ะ ใยสังเคราะห์ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วนแพทเทิร์นนะคะ ตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมานะคะ จากนั้นก็ตัดตามคำแนะนำในแพทเทิร์นได้เลยค่ะ เราจะตัดส่วนของกลีบดอกนะคะ ทั้งหมด 10 ชิ้นค่ะ และส่วนของเกสรจำนวน 1 ชิ้นนะคะ ในส่วนของตัวอย่างนะคะ ตาไม่ได้ทำตามขนาดของแพทเทิร์นที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กค่ะ สำหรับใช้ในคลิปสอนนี้นะคะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ผ้าออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเริ่มที่ส่วนของกลีบดอกไม้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆประกบผ้าด้านถูกของกลีบดอกไม้เข้าหากันนะคะ วางให้เท่ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ถ้าจะยึดชิ้นงานเอาไว้ตรงกลางชิ้นงานประมาณนี้นะคะ เราจะใช้เข็มหมุดประมาณ2ชิ้น เราจะใช้เข็มหมุดประมาณ2ตัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนำไปเย็บรอบชิ้นงานค่ะ โดยเว้นส่วนของด้านล่างเอาไว้นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 5 ชุดค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการขลิบรอบๆชิ้นงานแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาเรากลับด้านได้จะได้ไม่ลังกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกลับด้านผ้าได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักทั้ง 5 ชิ้นนี้ไว้ก่อนค่ะ มาที่ส่วนของเกสรดอกไม้นะคะ เราจะทำการเย็บเนารอบชิ้นงานค่ะ เตรียมเข็มกับด้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราใช้ด้านถูกของผ้านะคะ หงายขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เริ่มเย็บเนานะคะ ไปรอบๆขอบผ้าเลยค่ะเว้นจากขอบผ้านะคะ มาส่วนของตะเข็บนะคะ ประมาณ1เซนแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะรูดผ้าเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อเตรียมนำไปใส่ใยสังเคราะห์นะคะ ยังไม่ต้องตัดได้นะคะ ปล่อยใช้ได้ไว้แบบนี้ค่ะ พอได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำทั้งหมดนะคะ มาใส่ใยสังเคราะห์กันค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มใส่ใยสังเคราะห์กันค่ะ เริ่มจากส่วนของกลีบดอกไม้นะคะ แล้วก็นำใยสังเคราะห์นะคะ ใส่เข้าไปในช่องกับด้านผ้าได้เลยค่ะพอใส่ใยสังเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกลีบก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับขอบผ้าไปไว้ด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปเย็บทับได้เลยนะคะใช้เข็มหมุดกัดช่วยแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บทับเลยค่ะ ส่วนของกลีบเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด5ชิ้นเลยนะคะ ส่วนของเกสรนะคะ จากที่เราได้ทำการเย็บเนาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยัดตัวใยสังเคราะห์เข้าไปไว้ด้านในค่ะ เราก็จะใช้ใยสังเคราะห์นะคะ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆลูดปิดชายผ้าแบบนี้ค่ะ จับให้ตัวเกสรนะคะ มีลักษณะกลมตามต้องการแบบนี้นะคะ พอได้รูปร่างที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เย็บ ปิดตัวด้ายแบบนี้ค่ะ มัดให้แน่นแล้วก็ตัดด้ายออกเลยค่ะ เราก็จะได้เกสรออกมาแบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ หลังจากที่นำกลีบดอกไม้นะคะ ไปเย็บปิดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำทั้งหมดนะคะมาประกอบกันค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะหงายด้านนี้ของกลีบของส่วนของเกสรขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะประกบกลีบดอกลงไปแบบนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ก่อนนะคะ เสียบเข็มหมุดลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำชิ้นอื่นๆนะคะ วางลงไปค่ะ เพื่อจัดดูตำแหน่งของตัวกลีบดอกนะคะ พอเช็คดูแล้วนะคะ ได้หมอนที่พอใจแล้วนะคะ เราก็จะทำการเย็บให้ทั้งส่วนของกลีบดอกแล้วก็เกสรติดกันค่ะ เราจะเย็บแบบนี้นะคะ ไปรอบชิ้นงานเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หมอนดอกไม้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ